โอ้
วาสนา เกิดมาเพราะคนคอยน้อยเพราะคนแล้วก็ไม่มีหมอยพอแต่เด็กน้อยหมอยบ่ทันปง รักจินชอบจินซื้อดอกรักไปฟังสิคะ
ขอบคุณค่ะ
โรดเสียงรอสายวันนี้
ดอกรักดวงมาลาดอกจัน4985ตามด้วยโทรออก
เธอออก
ของจินดอกจันดอกไม้จันตามด้วยพวงหลีดค่ะ
ว้ายเผามึงพอดีเลยนี่อะไรนะ
โอ้ยจะมันดีใจหลายมาพ่อพี่พ่อน้องขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอาทายางทายางจักบาทเนี่ย
ฮะ
ทายาง
ฮะยัง
ทายาง ยางขึ้นมาหันยาง
เป็นหยัง
ปมปมปมมึง
เป็นหยัง
เดี๋ยว
เป็นหยัง
ขันเจ้ามัดผมนี่นะคือเลยคือเลยนี่
คือไพ่
ขันเจ้า คือเอ็มไหมเอ็มไหมโอ้ยศิลปินในดวงใจก็เลยเด้อ เจ้าคือยางเอาจากสี่เจ้ายางคือเอ็มไหมหาเสียงเจ้าคือเอ็มไหมเอาจากบาทเนี่ยเพลงโปรดเขาเลยมิวสิกลองให้เนี่ยลองเด้อ
ฮะ เอา
เพลงนี้ละ โอ้ยมักขนาดเลยเออ
เพลงนี้นะ สาวล่ะสาวสาว โอ้ยแหงเล่นแหงสม
บ้า สมจังไหนพวกนี้เนี่ยเล่นอยู่ในแผ่นนี่
หาพวกนี้จี
เออ
ป้าดโอ้ยกะสิให้นางร้องอีหลีกะเอาเพลงกัน
เจ้าตายแล้วบ่
ผู้ใดล่ะสิไปม่นพระบาดนี้ โอ้ยหล่าเอ้ย
เอาเจ้าเสียวแน่ไหนเจ้าเสียวแน่ไหน
เอาจังซี่ฉันเอาเศร้าดนตรีมาจากบริษัท
เอาเศร้าจากบริษัทมาเลย
เอาเพลงวังหันเลยค่ะ
ไผล่ะสิเปิดให้เจ้าบ้านนี่
ดิดจ็อกกิ้งมิวสิก
สับภาษาฝรั่งดิสจ็อกกี้มิวสิก
คือไหมคือไหมคือไหม คือไหม
ไม่ไทยหัวใจสิทธิ์ เฮ้ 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 Yes!
ลอกให้คือครับได้ป่ะ ฟัง
ลมพัดทิวไผ่ปลิวสวัยปลายไผ่ลู่ลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนต้มใบข้าวลู่ลมทั่วทุกคนแห่ง
สุดสวย
เห็ดโคนกลุ่มใหญ่โผล่ดอกใกล้เทียงหัวปลวกต้นแดงบ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพงพี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นบึ้งใจ
มาคืออะไรวะ
ลมพัดนาข้าวใบข้าวเขียวเอลูไปมา
สับขาสับขา
กระจับจอกแหนผักตบชวา ปะปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่
นี่แหละก็เอิญไหมปลอม
โอ้ยโพดเนาะ จังไหนจะกล้าเฮ็ดนางแนวนี้
โอ้ยไปฟังจนน้ำตาย้อย
โอ้ยหักพี่น้องแพงพี่น้องค่ะผู้ยิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อ
จ้า
อยู่ดีมีแห้งหีแดงคือไฟไหม้บ้านนี่ค่ะ
ว้าย
ไอ้ไหมยุง
ผู้ไส้ก็อยู่ดีมีแห้งค่ะ
เออมีแห้งมีแห้ง
ค่อยแข็งคือดำมีดำผ้าเนี่ย โอ้ยสาธุเด้อผู้เอาเงินมาให้20 บาทนี่ให้อายุมันควรยืน
เออดีดี
เจ้าอย่าแก่อย่าเฒ่าให้เจ้าเศร้าอยากสีเด้อเจ้าจังตาย
โอ้
โอ้ยเนาะ <laughs> หักหลายแพงหลายเนาะ ผู้หญิงงอนอย่าไปง้อต่อไปนี้
ไม่ยังมาดิ
กระเทยมีให้พึ่งพาและอาศัย
ว้าว
ปากและตูดผัดกันช่วยอวยชัย
ว้าว
แค่ทำไมกับชะนีหีดำดำ
แรงมาก
หากโลกนี้ขาดกระเทยเหงาสุดๆเปรียบประดุจป่าช้าเป็นป่าผี
โว้ ว้าว
มีกระเทยร่วมโลกแสนโชคดี
ว้าว
อย่าย่ำยีกระเทยหนาฟ้าผ่าตายเพียง
มาแห้งเลยวะ ถึกใจเพื่อนสาวขนาดเลย
อันกระเทยมีมากมันตาแห
ว้าว
กูไม่แคร์มึงดอกอีตาหวาน
เออ
กูรักมึงมึงทำเมินอีสันดาน
เออ
อีกไม่นานมึงคงยานเหมือนแม่มึง
อันนี้ก็แรง
เป็นผู้ชายพูดมาได้ไม่อายปาก
เออ
ไอ้ขี้กากไอ้สันดานไอ้หน้าหี
เออ
เป็นผู้ชาย พูดตั้งแต่เรื่องอัปปี
เออ
มักนาหี มักนาแตด มักโซนตีน
เอาอีก
เป็นผู้ชายอย่าหยาบคายให้มากนัก
เออ
เดี๋ยวฟันหักไม่รู้ตัวอย่ามัวเผลอ คิดว่าตัวเองหล่อซะเลิศเลอ
เออ
หล่อกว่าเธอ
กราบตีนฉันมาหลายคน <laughs> เสียงเสียงเสียง
นี่
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
นี่
สายสายพี่น้องฟังสวย
ว่าจังไดล่ะป้อม
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยหน้าดำหีขาว บัดเทียใหญ่เป็นสาว
เป็นจังไดล่ะป้อม
หน้าพอดขาว
เฮ้ย
หีพอดด
โอ้ยแม่กับแม่ผีบาหลผ้าลูกหีหมอย
เอาก็เป็นแนวนั้น
หมอยกับบ่แม่นหมอยฉันค่ะ
ของไผ่ละเพิ่น
หมอยหี หีกับบ่แม่นหีฉันค่ะ
ของไผ่บ้านนี้
หีหมอยค่ะ
หมอยนี่ก็ไม่เอิ้นว่าหมอย
เอิ้นหยัง
เอิ้นว่าไฟปาดแตด นอแตดนี่ก็ไม่เอิ้นว่านอแตด
เอิ้นหยัง
เอิ้นว่าหลักกิโลหี หีนี่ก็ไม่เอิ้นว่าหี
เอิ้นหยัง
เอิ้นสถานีจอดโคย โคยนี่ก็ไม่เอิ้นว่าโคย
เอิ้นหยัง
เอิ้นตลับเมตรว่าแตด นมนี่ก็ไม่เอิ้นว่านม
เอิ้นหยัง
อย่าง
เอิ้นว่าหลักจับสี่ อะซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ว่าจังไหนเราอ้วน
นกแต่แต่บินขามหูร่างกา
โอ้
หีพัฒนาสีไปตะพืช
โอ้ย
ไอ้ยะ
สี่พัน สี่พันอย่างไรสี่พันเนี่ย
หีบ่มีความเคิดสีตะผัวเจ้าของ
ไผล่ะไผล่ะไผล่ะ
ใส่ สี่พันน้องมัน
หีจองหางสีตะผัวเศร้าบ้าน
ไผบ้านนี่ไผบ้านนี่
ไผ่น้องมันเลย
หีขี้ข้านบ่พ่อคุยจักเถื่อ
ดีนะมันมาสีมาทางกู
ซอยซอยซอย
มาจังไหนเพิ่ง
ค่อยใหญ่ให้200
โว้
ค่อยน้อยให้ลูกซีนเอ็น
ว้าว
ค่อยเหม็นให้ยากระท่อ
ว้าว
แต่ว่าค่อยง้อๆนี่คุณแม่ไม่ปลื้มค่ะ
เอาไปป้อม
ว้าวว้าวว้าว
สู้เขาไม่ได้
ซอยซอยพี่น้องฟังสอย
ว่าจังไหนเราปอมหมาย
สีอ้วนหรือสีจอย
เป็นยัง
กับมีหมอยคือกัน
กินง่ายใช่ปะ ปิ้ว
คุณ
แล้ว ไผ่บ้านนี่
แม่
ซอยสวยว้าว ติงลิงตีลิงตีลิงติงติงลิงตีลิงตีลิงติงติงลิงตีลิงตีลิงติงกินค่อยแข็งโยกพ้นงวกพี่กินค่อยแข็งโยกพ้นงวกพี่หีบอมีสีดากระได
ยะ ยะ
มาแม่
ปอบ
ซอยซอยล่ะพี่น้องฟังซอยซอยซอยล่ะพี่น้องฟังซอยนอกแต่แต่สีนกกระทาใครอยากสีอะไรตามฉันมามาสู่มา อุติภาไปสี
โอ้ย หัวหน้าค่ะ สิไปยังคะ
อีเอ็นมันจะเป็นยัง
อีหวนไปหาสีแต่นะ
ว่าน่าเห็นกูเลย
อุ้ยเกือบถึกสีโดยบ่ฮู้ซื้อโตค่ะ เอเล่ค่ะเอเล่เอเล่กับเอเล่เอเล่เอเล่เราหำแล้วเอเล่คอยจะเตรียมเป๊ะๆเราเป็นแป้งเขาโป่งแล้วผู้ใดหำโป่งก็ได้แผ่นใหญ่ฮะแมงวัดเกียร์ละบินมาวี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 ละบิน มาวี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 ละสองโตวีวี กินมาพอหีละแว่ปั๊บ
แม่มาหยัง
แว่มาดมหีค่ะ เอ้ย